สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ใหม่ก็จะพาทุกคนมาชิม มันหวานญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งใหม่ซื้อมาจากโลตัสนะคะ ก็ซื้อมาสองแบบเลยนะคะ คือโดยส่วนตัวเนี่ยเคยกินมันหวานญี่ปุ่นน่ะในเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ จะเป็นมันหวานญี่ปุ่นเนื้อเหลืองแบบนี้นะคะ ยังไม่เคยทานมันหวานญี่ปุ่นที่เป็นเนื้อสีม่วงนะคะ พอเห็นในโลตัสเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันไหมมันจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ใหม่จะมาบอกรสชาตินะคะ ว่ามันอร่อยแตกต่างกันยังไงนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะ คือพอดูการ์ตูนเรื่องชินจังจอมแก่นน่ะ แล้วชินจังกับเพื่อนๆน่ะ เอามันม่วง เอามันญี่ปุ่นนะคะ ไปเผาในในกอง ใบไม้อย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่ามันน่ากิน มันอยากกินมากเลย ตอนเป็นเด็กทำไมมันรู้สึกว่าอยากกินแบบนั้นมากๆเลย พอวันนี้โตมาเห็นมันหวานนะคะ ก็ โอเคละ ลองซื้อมาทานดู แต่ว่าก็คงไม่มีเวลาเผาอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งแทนแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมาบอกนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกันไหมแตกต่างกันไหม แล้วก็มันหวานญี่ปุ่นม่วง กับมันหวานญี่ปุ่นสีเหลือง อะไรอร่อยกว่ากันนะคะ ไปกันเลย หลังจากที่เรานำมันหวานญี่ปุ่นไปล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นแว่นๆค่ะ ก่อนนำไปนึ่งนะคะ หั่นเป็นแว่นๆพอดีคำนะคะ ถ้าใครที่ทานแบบในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็จะเห็นว่าเขา หั่นพอดีคำแบบนี้ ก่อนนำไปนึ่ง จะได้สุกง่ายด้วยค่ะ ก็มาถึงมันม่วงกันบ้างนะคะ มันหวานญี่ปุ่นสีม่วง ก็หั่นเป็นแว่นพอดีคำเหมือนเดิมนะคะ คือใหม่จะลองทำสองแบบนะคะ นึ่งก็คือนำไปนึ่งทั้งหัวกับ อ่า หั่นเป็นแว่นนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม อ่า แบบไหนเนี่ยรสชาติดีกว่ากัน โอเค เราไปนึ่งกันเลย ยังใส่หม้อนึ่งกันเลยนะคะ คือหั่นไว้แป๊บเดียว มันก็ยางมันทำให้ดำแล้วอะค่ะ ที่จริงแม่บอกว่าต้องแบบไปแช่น้ำปูนนะคะ แต่ว่า ใหม่ไม่ได้แช่อะ เดี๋ยวใหม่นึ่งไปเลยแล้วกัน นึ่งไปทั้งแบบชิ้นแล้วก็ แบบหัวนะคะ อันนี้คือไม่ได้เสียนะคะ ตอนหั่นมาคือเนื้อ เนื้อก็เหลืองปกตินะคะ แต่ว่า ยางมันนะคะทำให้เนื้อเหมือน เหมือนเน่าแล้วแต่ว่าไม่ใช่นะคะ ที่จริงคือที่ญี่ปุ่นเขาทานเขาก็ทานกันเป็นหัวๆนะคะ แต่ใหม่แค่อยากลองดูนะคะว่า หั่นเป็นชิ้นกับนึ่งเป็นหัว รสชาติเนี่ย มันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะคะ โอเค let's go ไปต่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มันญี่ปุ่นของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะคะ ว่าใหม่จะมาบอกว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะคะ น้องพี่การทานไหม เดี๋ยวให้ลูกชายลอง ทานไหมลูก ลูกไม่กินนะแม่กินเอง อันนี้ก็ มีสีม่วงกับสี เหลืองสีไข่นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมสีที่เรากินเป็นประจำก่อน สีนี้ ที่กินเป็นประจำนี่ไม่ใช่มันญี่ปุ่นนะคะ มันเทศนะคะ คือหน้าตาคล้ายๆกันเลย อันนี้ใหม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลหรือเกลืออะไรลงไปเลยนะคะ ลองชิมก่อน อืม หวานค่ะ คือหวานกว่ามันเทศ หวานกว่ามันเทศปกติ อืม คือ รสชาติอ่ะ อาจจะคล้ายๆมันเทศแต่ว่า มันหวานหวานกว่ามันเทศไทยเรานะคะ แล้วก็ เนื้อเนียนกว่า เหมือนเนื้อมันมันเนียนละเอียดกว่าค่ะ ถ้าถ้าใครเคยกินมันเทศ แล้วก็เคยกิน มันญี่ปุ่นอ่ะ มันมันมันจะแตกต่างกันเลย คือเนื้อละเอียด หวานอร่อยค่ะ หวานอร่อย อืมก็ก็ไม่ได้ว่าหอมหรืออะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปเผาอะค่ะ เราเอาไปนึ่ง มันมีความเนียนละเอียดอร่อยกว่ามันเทศปกติค่ะ ตอนแรกอะใหม่คิดว่ามันจะรสชาติคล้ายๆกัน แต่ว่า มันนี้อร่อยกว่า มันหวานมีความหวานในตัวแล้วก็ เนื้อเนียนละเอียดมาก ลองมาทานสีม่วงกันมั่ง สีม่วงว่ารสชาติจะเหมือนกันไหม นี่ อืม ไม่ แตกต่างกันเลยค่ะ สีเหลืองอร่อยกว่า สีเหลืองอร่อยกว่าเยอะเลย สีม่วงมีความแข็งกว่า แล้วก็ไม่ไม่หวานเท่า โดยส่วนตัวบอกได้เลยว่า สีเหลืองอร่อยกว่า เนื้อมันจะ เหลืองมากเลยนะคะ ตอนนี้ใหม่ทำบ้านใหม่ค่ะ ก็เลย ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้าน คุณพ่อคุณลูก กำลังโซนเลยค่ะ อืมอร่อยมากๆเลย สีเหลืองอร่อยกว่าค่ะ ถ้าถ้าใครตัดสินใจ ไม่ได้ว่าจะกินสีม่วงหรือสีเหลืองแนะนำสีเหลืองนะคะ เพราะว่า หวานกว่า อร่อยกว่า เนื้อเนียนละเอียดกว่า สีม่วงมันมีความรู้สึกว่ามัน มันกระด้างกระด้างนิดนึงนะคะ สู้สีเหลืองไม่ได้ แล้วก็ อร่อยกว่ามันเทศไทย อร่อยกว่า เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าใหม่มีโอกาสได้ไปซื้ออีกใหม่จะเอามาเผาให้ทุกคนดูนะคะ เพื่อจะมีความฟินเหมือนตอนดูชินจังจอมแก่นนะคะ
ยัง
โอเค
โอ้ยังไม่ไหวแล้วกันพอ
นั้นวันนี้ใหม่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปดูคุณลูกต่อ ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยใหม่จะมาทำอาหารหรือทำขนมทำอะไรอร่อยๆให้ทุกคนได้ทานเนี่ยก็ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นอาหารหรือว่าผลไม้อะไรนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย